การหารือกันค่ะในเรื่องของโควตาที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะคะแล้วก็แนวทางในการทำงานหลังจากนี้ซึ่งคุณเท้งณัฐพงศ์นะคะหัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยมองว่าไอ้สโลแกนที่บอกว่ามีเราไม่มีลุงเนี่ยมองข้ามมันไปเลยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดใจด้วยนะคะที่หลังจากนี้จะร่วมงานกับบิ๊กป้อมขอให้ประชาชนมั่นใจค่ะว่าการอภิปรายครั้งนี้ไม่ผิดหวังแล้วก็จะเข้มข้นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาด้วยค่ะ ที่ร้านเอิกกระเริกค่ะนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์ถึงหัวข้อของการพูดคุยกันกับพรรคร่วมฝ่ายค้านในมื้อดินเนอร์นี้นะคะ โดยบอกว่าหลักๆเนี่ยก็หารือกันเรื่องของการจัดสรรเวลาในการอภิปรายต่างๆทั้งการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดและอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยก็คือการหารือกันในการทำงานของพรรคฝ่ายค้านอย่างเช่นในเวทีผู้นำฝ่ายค้านพบประชาชนก่อนหน้านี้นายชัยธวัฒน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลซึ่งทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านก็มีการจัดเวทีผู้นำฝ่ายค้านพบประชาชนและจะพยายามสานต่อเวทีนี้ต่อไปค่ะ ถามไปว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านยังมีจำนวนเท่าเดิมหรือไม่หลังจากที่พรรคไทยสร้างไทยเหมือนมีจุดยืนทางการเมืองร่วมกับฝั่งรัฐบาลเนี่ยนะคะนายณัฐพงษ์ยืนยันว่าในส่วนของไทยสร้างไทยเป็นเรื่องภายในของแต่ละพรรคแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยยึดในหลักการซึ่งมีการส่งเทียบเชิญแล้วก็มีการส่งตัวแทนของพรรคมาร่วมรับประทานอาหารร่วมกันส่วนกระบวนการภายในของแต่ละพรรคเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยพรรคประชาชนไม่สามารถไปก้าวก่ายเรื่องภายในพรรคได้ ถามไปว่าข้อมูลของการอภิปรายค่ะต้องมีการเอามาแชร์กันหรือไม่หลังจากที่บทบาทพรรคพลังประชารัฐนะคะที่ออกมาติดตามเรื่องของนโยบายและการตรวจสอบรัฐบาลเนี่ยมีเห็นมากขึ้นนายณัฐพงศ์บอกว่าปกติการทำงานของพรรคฝ่ายค้านก็จะใช้วิธีการจัดสรรโควต้าในการอภิปรายส่วนเนื้อหาในการอภิปรายอย่างไรนั้นที่ผ่านมาในกระบวนการปกติไม่ได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันค่ะเพราะว่าแต่ละพรรคเขาก็จะมีการทำโจทย์และทำการบ้านของตัวเองในการอภิปรายอยู่แล้วดังนั้นการหารือในการทานอาหารร่วมกันวันนี้เนี่ยก็คุยกันเรื่องของการทำงานร่วมกันนะคะ ถามไปว่าจะมีการอภิปรายเรื่องนายทักษิณหรือไม่นายณัฐพงศ์บอกว่าโอ้โหมีหลายเรื่องเลยค่ะตอนนี้นะคะได้รับข้อมูลมาจากหลายฝ่ายนอกจากที่มาสื่อสารเนี่ยเรื่องของการคุยกันของพรรคร่วมฝ่ายค้านแล้วก็อยากสื่อสารถึงประชาชนข้าราชการที่ทำงานอยู่ในทุกส่วนของราชการด้วยถ้ามีข้อมูลอะไรที่พบการทุจริตคอร์รัปชันหรือดำเนินนโยบายของรัฐที่ไม่ถูกต้องแจ้งข้อมูลมาเลยค่ะที่พรรคประชาชนหรือร่วมฝ่ายค้านก็ได้ ถามไปว่าแล้วจะมีข้อมูลใหม่หรือไม่ เพราะว่าที่ผ่านมาคนเขาผิดหวังกับการอภิปรายของฝ่ายค้านค่ะ นายณัฐพงศ์บอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับครั้งนี้และในช่วงไตรมาสแรกของปีหน้าก็จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างแน่นอนเนื้อหาในการอภิปรายเข้มข้นแน่นอนค่ะ นายณัฐพงศ์ยังกล่าวด้วยนะคะว่าการอภิปรายถึงภาวะของผู้นำของนายกรัฐมนตรี ในประเด็นที่วันนี้เนี่ยหารือกันตนเองเชื่อว่ามีประเด็นที่เห็นว่าการทำงานของรัฐบาลยังไม่ตอบโจทย์หรือว่าหลายอย่างของสังคมทั้งข้อสงสัยค่ะซึ่งแน่นอนว่าทุกเรื่องอยู่ในญัตติเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจส่วนภาวะผู้นำของนายกรัฐมนตรีเป็นสิ่งที่นายกจะต้องทำให้เห็นว่านางสาวแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่คนอื่นค่ะและเรื่องของการลงพื้นที่การดูปัญหาต่างๆในพื้นที่เป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีก็ควรต้องทำเพื่อให้เข้าใจถึงปัญหาอย่างแท้จริงในที่สุดส่วนนี้เองที่มีความคิดเห็นว่าไม่ใช่ทุกปัญหาต้องลงไปดูด้วยตนเองบางปัญหาถ้าติดภารกิจจำเป็นก็สามารถมอบให้ผู้อื่นดำเนินการแทนได้แต่ใจความสำคัญเนี่ยคือการกำกับดูแลอย่างมีประสิทธิภาพในฐานะนายกรัฐมนตรีคือความรับผิดชอบต่อสภาผู้แทนราษฎรในการมาตอบกระทู้ถามสดในสภาคิดว่ามีความจำเป็น ในเมื่อวันประชุมสภาล็อกอยู่แล้วว่าเป็นวันพฤหัสบดีก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องมาตอบฝ่ายนิติบัญญัติที่ทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลดังนั้นนายกรัฐมนตรีสามารถล็อกตารางล่วงหน้าได้นะมันอยู่ที่การจัดลำดับความสำคัญของเรื่องค่ะ ถามต่อแล้วจะไว้ ไว้วางใจพรรคร่วมฝ่ายค้านอย่างไรโดยเฉพาะกับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะคะ นายณัฐพงศ์บอกว่าเป็นเรื่องของความมืออาชีพของแต่ละพรรคซึ่งพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยตนเองบอกไปแล้วก็ต้องจัดสรรโควต้าและกระบวนการผ่านวิปในการคุยกันเราจะมีการจัดสรรเวลาในการอภิปรายอย่างไรส่วนประเด็นแต่ละประเด็นก็เป็นหน้าที่ของแต่ละพรรคที่จะไปสรรจัดสรรโควต้ากันแล้วก็เตรียมตัวมาอภิปราย นายณัฐพงศ์ยืนยันค่ะว่าจะไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานของพรรคร่วมฝ่ายค้านเพราะว่าการเชิญมาทานอาหารร่วมกันเนี่ยก็เชิญทุกพรรคไม่ได้มีการกีดกันอะไร ส่วนกรณีที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐท่านไม่ได้เดินทางมาด้วยตัวเองแต่ก็ส่งตัวแทนมาจะมีนัยยะอะไรหรือไม่เนี่ยนะคะตนเองมองว่าเป็นเรื่องที่แต่ละท่านจะตัดสินใจด้วยตนเองยืนยันว่าตอนที่ส่งเทียบเชิญก็เชิญทุกพรรคด้วยนะคะก็หมายถึงว่าทุกพรรคเนี่ยเท่าเทียมกันอยู่ที่ท่านตัดสินใจ ถามย้ำไปว่าผิดหวังหรือไม่นะคะที่พลังประชารัฐไม่ได้ส่งแกนนำของพรรคร่วมแต่ส่งแค่ตัวแทนมาค่ะ นายณัฐพงศ์บอกว่าสสเขาก็มีสถานะเป็นผู้แทนราษฎรเช่นเดียวกันเพราะว่าฉะนั้นเนี่ยตนเองคิดว่าการตัดสินใจว่าจะส่งตัวแทนภายในพรรคใครมาหรือไม่มาเป็นเรื่องในพรรคค่ะวันนี้ตัวแทนนะคะที่มาร่วมของทุกพรรคเนี่ยก็คุยกันในส่วนตัวเนื้อหาเป็นหลักค่ะเชื่อว่าตัวแทนที่แต่ละพรรคส่งมาสามารถประสานงานต่อไปยังพรรคได้ไม่มีปัญหาอะไร ถามอีกค่ะว่าก่อนหน้านี้มีสโลแกนบอกว่ามีลุงไม่มีเราแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยพรรคฝ่ายค้านร่วมกันแล้วจะทำอย่างไรให้จุดยืนการทำงานของพรรคร่วมฝ่ายค้านตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลได้ นายณัฐพงศ์บอกว่าการทำงานของพรรคฝ่ายค้านกลไกอาจจะต่างกับฝ่ายบริหารค่ะอาจไม่จำเป็นต้องคุยกันถึงเนื้อหาในรายละเอียดว่ามีทิศทางในการอภิปรายอย่างไรเพราะว่าแต่ละพรรคก็จะมีจุดยืนทางการเมืองของตัวเองมีเนื้อหาที่ตัวเองนำเสนอเพราะฉะนั้นกรอบการทำงานของฝ่ายค้านวันนี้เนี่ยคุยกันกรอบการจัดสรรเวลาและทิศทางการทำงานในอนาคตและเวทีผู้นำฝ่ายค้านพบประชาชนหากพรรคพลังประชารัฐมีความยินดีอยากเสนอประเด็นอะไรใช้เวทีผู้นำฝ่ายค้านได้เลยค่ะในการลงไปเจอกับประชาชนในแต่ละพื้นที่ยินดีไม่ปฏิเสธเอ๊ะถามต่อครั้งนี้มีลุงมีเราไม่อึดอัดใจใช่หรือไม่นะคะคุณณัฐพงศ์ก็เลยยืนยันว่าไม่ได้อึดอัดใจและบรรยากาศวันนี้ก็เป็นไปด้วยดีค่ะ